เชิญชวนนิดนึงได้ไหมตอนอวสานเนี่ยบอกแอบได้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ำคืนวันนี้
บอกไม่ได้ครับเพราะว่าคืนนี้แหละครับยังไงก็รบกวนอยากให้กลับไปดูครับก็เป็นถ้าไม่ดูภาคนี้ก็ให้จบก็ดูวันนี้ให้จบก็ดูพรุ่งนี้ไม่รู้เรื่องด้วยฮะเพราะว่ามันติดต่อ
ใช่
อ๋อมันต่อกันด้วย
กันนะครับ ใช่ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน
ครับผม
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยชอบฉากตรงออนเซ็นมากๆเลย
โอ้โหครับ
ดูแล้วฟินมากฟินไหมคะโอ้โหเป็นไงล่ะฟินกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะตอนเล่นฉากนั้นเนี่ยอากาศที่นู่นหนาวไหมคะ
ครับ
หนาวค่ะ
หนาวใช่ไหมคะ
หนาวครับ
ค่ะแต่รู้สึกว่าน้ำในอ่างก็หนาวกว่า
โอ้โหแต่ควันขึ้นแบบนั้นไม่น่าจะหนาวนะอันนี้โดยส่วนตัวนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะฝากผลงาน
ครับ ครับ
รอยรักหักเหลี่ยมตะวันค่ะหรือว่าผลงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้กับแฟนๆนี่แฟนคลับมาเยอะเลยทีเดียวค่ะที่ในงานรองเท้าคอของเราเรียนเชิญค่ะ
ครับอยากให้เซโกะฝากก่อนนะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ยังไงคืนนี้นะคะเป็นตอนจบของรอยรักหักเหลี่ยมตะวันค่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตแต่ละ character ในตัวละครเยอะมากเลยยังไงก็อยากให้ติดตามกันนะคะค่ะ
นี่น่ารักเรียบร้อยนะคะสมชื่อแพรวดาวหรือว่าเซโกะนั่นเองนะคะมาถึงคุณทาเคชิบ้าง
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ รอยรักหักเหลี่ยมตะวันครับวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับโอ้ก็เต็มที่กับละครเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนเลยครับทุกคนทีมงานทุกคนก็อยากให้ดูแล้วก็อยากให้มีความสุขครับแล้วก็อยากให้
ค่ะ
ดูภาคต่อไปด้วยครับ
นี่เพราะว่ามันต่อกันเชื่อมต่อกันด้วยนะคะจริงๆวันนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยทั้งสองคนมาในงานนี้นะคะแบรนด์รองเท้า
ครับผม ใช่ครับ
Crocs ของเราค่ะใจดีเดี๋ยวจะมอบ gift voucher นะคะส่วนลด 20% ค่ะให้กับทุกท่านเลยนะคะที่ถ่ายรูปแล้วเป็นรูปที่โชว์ความบางเบา แล้วก็โชว์ขึ้นในโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองนะคะผ่านทาง Facebook ก็ได้หรือว่า Instagram ก็ได้ค่ะที่สำคัญติดแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กคำว่า